ทำไมตัวผมมันล่องหนเนี่ย อืม โอเคนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ เค เค ลูกบาย อ้าว หลุดอีก หลุดอีก อ้าว เวน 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 อ้าว โอเคนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ เค เค ลูกบาย เอ้ย Herobrine Gamer วันนี้ผมก็มาทดลองตัวยาและบอกสรรพคุณตัวยาให้ทุกคนที่ยังไม่รู้นั่นเองนะ คนที่รู้แล้วก็อย่าดูหรือว่าจะดูแล้วกดไลค์และ subscribe ด้วยนะฮะ กรุณาเลยนะฮะ นะ อันยาที่ผมใช้อยู่นะตอนนี้ก็คือยาล่องหนหรืออะไรอะ ยาล่องหนแล้วกันผมขอไม่พูดภาษาอังกฤษนะ แต่บอกว่าจะเป็นตัวยาไง แต่ผมไม่บอกวิธีผสมยานะฮะ วิธีผสมยานี่ผมไม่ค่อยรู้มากเท่าไหร่ ผมก็เลยมาบอกสรรพคุณแทนนั่นเองนะครับ ทุกคนเงิบแล้วทุกคนหลายคนอาจจะมาถามว่า ถามว่าแล้วผมมาอัดทำไมเออนั่นดิเออเออแค่นี้สวัสดีครับเฮ้ยไม่ใช่นะฮะอันตัวยานี่มันก็จะมีสองชนิดชนิดปลากับชนิดดื่มนะฮะชนิดดื่มนี่จะให้เวลานานมากกว่าเท่าที่ผมสังเกตมานะเออดูจากไอตัวพวกนี้ก็ได้นะฮะอ่ะอันแรกนะฮะอันแรกก็เลยก็คือ Night Vision นะฮะ Night Vision นี่ก็เป็นน้ำยาที่จะทำ <coughs> จะทำให้คุณนี่มองเห็นในที่มืดได้นะ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูดูก่อนนะครับผมขอบล็อกดินสักบล็อกด้วย โอเค โอเค เห็นว่า เห็นว่ามันจะมืดๆนะฮะ เออ <coughs> จาม จามเลย เมื่อคุณดื่ม Night Vision เข้าไปนะฮะ นะ นี่ครับ มันก็จะเห็นในทันทีนั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเอง สำหรับคนที่ไม่รู้นะฮะ สำหรับคนที่เริ่มใหม่ด้วย Night Vision ก็จะเป็นน้ำยาที่แบบหมายว่าให้เห็นในตอนกลางคืนและในที่มืดๆ อย่างเช่นในเหมืองอะประมาณนั้น ถ้าคุณอยู่ในเหมือง ในเหมืองก็ใช้ Night Vision ช่วยได้เมื่อหมด torch แต่จะทำให้ทำให้เออพวกซอมบี้กับ monster มันเกิด เกิดมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ตัวต่อไปนั่นก็เป็นเออเป็นน้ำยาล่องหนนั่นเองนะล่องหนนี่ก็เป็นช่วงต้นคลิปนั่นเองนะฮะโอเค เราก็ดื่มไปนะฮะมันก็จะเป็นตัวล่องหน มันก็จะเป็นล่องหนอย่างนี้นะ คนอื่นก็ไม่สามารถมองเห็นเราได้ถ้าเราถือมือเปล่าอยู่นะ แต่ขอไอ้น้ำยาห้อง เอ้ยไม่ใช่ เออไอ้น้ำยาล่องหนเนี่ย มันมีข้อเสียอยู่อย่างเดียว คือผมขอเสก monster สักตัว เออสมมุติว่า เอ็น พี ซี Villager นี่ เป็น monster แล้วกันนะฮะ มันก็จะ สมมุติ monster มันอยู่ตรงนี้ และผมใช้น้ำยาล่องหนอยู่ ดื่มเข้าไป นะฮะ monster มันจะมาตีเราได้ แล้วก็ถ้าคุณถอดชุดเกราะยังไงมันก็ต้องตีเราได้อยู่แล้ว เพราะว่า เอ ไอ มันไม่ได้ถูกตั้งไว้อย่างนั้นว่าถ้าล่องหนแล้วมันจะไม่สามารถตีเราได้นั่นเองนะฮะ อืม คนปกติเหมือนกัน แต่ player อะ player ไม่เอาเป็นเขาใช้คำว่า player แล้วกัน player ก็สามารถตีคุณได้นะฮะแม้แต่เขาจะเห็น เอ่อ เอฟเฟกต์ของยาหรือเปล่าเห็นไหม มันจะเป็นอย่างเงี้ย โอ้ ออกกดผิดแล้ว กดผิดตลอดเลย นะ อ่ะ จะเห็นว่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะมี เอ่อ อะไรพุ่งๆมาเป็นวงกลมอ่ะ นั่นคือเอฟเฟกต์ของมันนั่นเอง ถ้าเขาเห็นก็ คุณก็อาจโดนตีได้แต่โอกาสก็น้อยอยู่นะ ถ้าใช้ น้ำยาแบบนี้ อ่ะ ตัวยาต่อไป ตัวยาต่อไป นะฮะ ต่อไปคือยากระโดดนั่นเอง จะทำให้คุณกระโดดสูงขึ้นนะ ก็มาลองดูกันนะฮะ หนึ่ง สอง ก็ นี่ฮะ นี่มันก็จะโดดได้ประมาณนี้ ใช่ไหม มันก็จะรู้สึกว่าโดดสูงขึ้นนะ หลังจาก นี่ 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 รู้สึกได้นะฮะ จะกระโดดสูงขึ้นนั่นเอง และอันต่อไป อะไรอะ อ่า อันนี้เป็นตัวน้ำยาทนไฟนั่นเอง น้ำยาทนไฟนี่ มันจะเป็น มันจะสามารถอยู่ใน ใน เออ ใน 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 ในลาวาได้นะฮะ กับ ในลาวาตรงนี้ มันก็จะไม่มีไฟขึ้น แต่ถ้าเป็นโหมด Survival นี่ หรือโหมดเอาชีวิตรอดนี่มันจะเป็น เออ แบบว่า จะเป็นแบบว่ามีไฟติดแต่เราไม่เสียดำ fall damage นั่นเองนะฮะ โอเค ตัว ตัวยาต่อไปนั่นก็คือ อะไรเดี๋ยว อ๋อ ตัวยา speed speed นี่ก็ นะ มันก็จะทำให้วิ่งเร็วขึ้นตามชื่อของมัน นะ เย่ วัวน้อย อืม ไป อืม นะฮะ มันก็จะมีหลายอันอยู่นะ ที่มีหลายขวดเพราะว่า เป็นเกี่ยวกับเวลาและ เอฟเฟกต์มันนะ เอ้ย ไม่ใช่ เอฟเฟกต์ดิ เออ คือมันจะทำให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ที่มันเขียนว่า ที่มันเขียน ที่มันเขียน เออ อะไร เออ ไอ ไอ มันก็คือสอง ไอ ไอ คือสอง I I ตัวเดียวก็คือหนึ่ง I สอง I ก็คือสอง I สาม I คือสาม ไอ วี คือสี่ V คือห้านะฮะ นั่นเอง นะ ใช้ มันเป็นอักษรโรมันนะฮะ สามารถ search จาก Google ได้นะฮะ โอเคนะฮะ อันต่อไปก็ อะไรอ่ะ อ๋อ slow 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 นี่จะทำให้ช้าขึ้นนั่นเอง แต่ผมอยู่อยู่กินยาวิ่งเร็วเข้าไปแล้วอ่ะ ก็เลยจะทำให้รู้สึกช้านะครับผม อืม จุดๆแต่ถ้าอยู่ในโหมดครีเอทีฟมันก็จะกินนมไม่ได้ด้วย เออ ผมก็อยากกินนมอยู่นะ อืม อืม นะฮะ เออ มันจะทำให้ช้าขึ้นน้ำยา slow ก็ผมก็เคยโดนน้ำยา slow นะ ใน map map หนึ่งอะ map ในคอม นะฮะ พอโดนยา slow ทีนี่แบบว่าเดินช้ามาก โอเค ตัวยานี้ก็คืออะไร อ๋อ หายใจในสามารถหายใจในน้ำได้นานขึ้นหรืออะไรประมาณนั้น อ้าว แล้วผมจะ ลงไปทำไมเนี่ย <laughs> เฮ้ย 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 what the what the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ <laughs> ต้องกดแบบพิสดารนิดนึง เพราะไม่งั้นมันจะไปโดน เออ โดนในพวกนั้นนั่นเอง อ่ะ น้ำยาล่องหมดแล้วนะฮะ ผลของน้ำยาล่องหน และอันต่อไป ก็คือ เออ อะไร เออ ดูดิ slow water อ่า นี่คือยาฮิวนะฮะ ในเวลาเลือดของพวกคุณน้อย สามารถดื่มเข้าไปแล้ว เลือดของพวกคุณเนี่ย จะมากขึ้นได้ในระดับหนึ่ง แล้ว แล้วแต่ผลของตัวยานั่นเอง ว่าเป็นระดับอะไรนะ อันนี้คือยา damage damage นี่ก็ ก็อันตรายอยู่เช่นกันนะฮะ ถ้าคุณดื่มเข้าไปนี่ ก็อันอันตรายทันทีนะฮะ แต่มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าเป็นขวด คุณจะไม่ดื่มแน่นอน แต่ถ้าใครใครถ้าใครไม่รู้เนี่ย รับรองครับ ดื่มเข้าไปทีนี่ ดื่มไปสักประมาณสามขวดนี่ก็ขอประมาณสักสามขวดอะตาย เท่าที่ประมาณได้นะ สามารถ เออ ลืมบอก ตัวยาฮิวนี่อ่ะมาดูสรรพคุณกันกับ ยาฮิว เออ อ่ะอ่ะเลเวลสอง แล้วก็เอา เอาเออ spawn skeleton กับซอมบี้ หรือเปล่าจำไม่ได้ ดูนะ โอเค อ๋อลืมเปิดโหมดนะเปิด โอเคนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม นี่สามารถตัวยาฮิวเนี่ยทำให้ monster ไอ้พวกนี้ถูกทำลายได้นั่นเอง นะแล้วยานี้เช่นกันก็ขอใช้กับตัวอะไรเดีย monster ทั่วไปก็ได้นะฮะ แล้วแต่แล้วแต่มันจะเป็นตัว เอ ไอ ที่มันถูกตั้งไว้นะฮะ ใส่ ปาใส่ตัวอะไรก็ได้นะฮะ แต่ ถ้าอยากให้มีประสิทธิภาพแรงๆก็ ปาใส่ใกล้ๆหน่อยนะ แต่ ระวังโดนเราแล้วกันอ่ะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปอะไรอะ ตัวต่อไปตัวต่อไป คือยา potion ก็คือยาพิษนั่นเอง มันก็จะ ตีตานะฮะ ทำให้เลือดคุณลดอย่าง รวดเร็วแต่มันจะลดอย่างช้า เอ้ยไม่ใช่รวดเร็วดิ มันจะลด ลดอย่างช้าช้า ลดเออ เมา เมาเมาเมา ไม่ฮะ คุยกับยายคุยกับยาย นะฮะ ตัวต่อไปก็คือยา regen นั่นเอง regen นี่ก็จะเพิ่มเลือดฮะ เป็นตรงข้ามกับ ยาพิษหรือยา potion นั่นเอง อ่ะ อันต่อไปไปอย่างเร็ว ตัวต่อไปเอออะไรอะ strength ป่ะ เออใช่จริง strength นี่ส strength นี่จะทำให้ตีแรงขึ้นฮะ อ่ะ เออ ไม่ได้วัดก่อนตีด้วย อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนะ ตีสี่ทีตายนะฮะ จุ จุ อืม โอ้โห ตีไม่โดน ตีเออ ตีสักสามทีตายนะ ปกติแกะมันจะต้องโดนตีมากกว่านี้ถึงจะตาย นะครับผม และอันต่อไป น่าจะเป็น strength เอ้ย ไม่ใช่ strength ดิ ใช่ป่าวะไม่ใช่ อันนี้ไม่รู้ว่าทำอะไรลืมแล้ว อ๋อ ทำให้ damage ของคุณเนี่ยลดลงนั่นเอง ยานี้ก็ ถ้า ถ้าคนอื่นว่าใส่คุณหรือคุณเผลอดื่มเข้าไปนี่ จะไม่ไม่มีผลต่อการเสียเลือดแต่ การโจมตีของคุณจะลดลงนั่นเองนะฮะ และซอมบี้ก็ ไล่ตาม เอ็น พี ซี Villager เข้าไป โอเค เออ อันไหนอะอยู่ไหน อยู่ไหน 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 เออวิชอ๋อ อ่า ก็หมดเพียงเท่านี้นะ นะครับผม กรุณากดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ ยอดติดตามตอนนี้ก็ สิบสาม นะฮะ เท่าที่ผมเข้าไปดูมาแล้ว เพิ่มขึ้นมา สอง คนจากแต่ก่อนเหลือ สิบเอ็ด นะครับผม หนึ่งร้อย Subscribe นี่ มีฉลองนั่นเองนะ แต่ผมยังไม่รู้ว่าผมจะฉลองอะไรดีนะฮะ แต่ขอให้ถึง หนึ่ง ร้อย Subscribe ไว้ก่อนนั่นเองนะฮะ สำหรับวันนี้ก็มา มาเอออะไรอะ มา มา มาพูดเรื่อง มาพูดเรื่องการใช้ยา การใช้ยาว่ามันจะมีผลอย่างไรสำหรับคนที่ไม่รู้นะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ พบได้ใหม่กัน พบกันได้ใหม่คลิปหน้านะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ